อร่อยอร่อย ซื้อมาจากตลาด ก่อนจะทำงาน กินให้ได้อย่างน้อยวัน ลองทำดูนะคะทุกคน ต้องแกะ เพราะว่ากินในถุงไม่ได้ ไม่ต้องเลิศหรูอะไรนะคะ ไข่ต้ม สองฟองทุกวัน นะคะวันละสอง สองลูก สองฟอง นะคะ อร่อยแค่นี้ก็เยี่ยม กินให้ได้อย่างน้อยวัน อร่อยนะคะ เก็บก่อน เดี๋ยวมันไม่สวย แล้วเราก็มีนี่ โปรตีนจากร่างกายที่สูญเสียไปแล้วนะคะซ่อมแซมด้วยไข่ขาว แค่เรากิน ไข่ขาวเขาก็พอ อร่อยแค่นี้ก็เยี่ยม ก็ปอกนะคะ ไม่ปอกก็ได้ถ้าใครกินได้ ไข่ต้ม สองฟองทุกวัน นะคะ อย่างน้อยวันละสองฟอง แต่กินแต่ไข่ขาวนะคะ ก็ปอกนะคะ ไม่ปอกก็ได้ถ้าใครกินได้ แต่เราจะกินยังไงให้มันได้ประโยชน์ นะคะ แต่กินไข่แดงไปด้วยนะคอเลสเตอรอล ไข่ขาวได้โปรตีน ก็ปอกนะคะ ไม่ปอกก็ได้ ถ้าใครกินได้ เราก็จะมีเอาไข่ขาวนะคะ ไว้กินนะคะ กันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไป บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ สนับสนุน รับชมวิดีโอให้กันเป็นกำลังใจให้ เราก็จะมีเอาไข่ขาวนะคะ ไว้กินนะคะ แต่กินไข่แดงไปด้วยนะ คอเลสเตอรอล ไข่ขาวได้โปรตีน ไข่ต้ม สองฟองทุกวัน นะคะ กินให้ได้อย่างน้อยวัน โปรตีนจากร่างกายที่สูญเสียไปแล้วนะคะ ซ่อมแซมด้วยไข่ขาว โปรตีนจากร่างกายที่สูญเสียไปแล้วนะคะ ซ่อมแซมด้วยไข่ขาว เนี่ย ลงไปเลย อร่อย แค่นี้ก็เยี่ยม ได้แล้วหนึ่งจานพูนพูน อร่อยนะ แต่กินไข่แดงไปด้วยนะ คอเลสเตอรอล ไข่ขาวได้โปรตีน แต่เราจะกินยังไงให้มันได้ประโยชน์ นะคะ สวัสดีงามๆนะคะทุกคน วันนี้ได้กับข้าว ไม่ต้องเลิศหรูอะไรนะคะ กินให้ได้อย่างน้อยวัน สวัสดีงามๆนะคะทุกคน วันนี้ได้กับข้าว อร่อยอร่อย ซื้อมาจากตลาด ก่อนจะทำงาน เราก็จะมี เอาไข่ขาวนะคะ ไว้กินนะคะ เราก็จะมี เอาไข่ขาวนะคะ ไว้กินนะคะ ได้แล้วหนึ่งจานพูนพูน อร่อยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ สนับสนุน รับชมวิดีโอให้กันเป็นกำลังใจให้กันละสอง สองลูก สองฟอง นะคะ แต่เราจะกินยังไงให้มันได้ประโยชน์ นะคะ เราก็จะมี เอาไข่ขาวนะคะ ไว้กินนะคะ ไม่ต้องเลิศหรูอะไรนะคะ สวัสดีงามๆนะคะทุกคน วันนี้ได้กับข้าว วันละสอง สองลูก สองฟอง นะคะ โปรตีนจากร่างกายที่สูญเสียไปแล้วนะคะซ่อมแซมด้วยไข่ขาว เราก็จะมี เอาไข่ขาวนะคะ ไว้กินนะคะ แค่เรากิน ไข่ขาวเขาก็พอ ไม่ต้องเลิศหรูอะไรนะคะแต่กินไข่แดงไปด้วยนะคอเลสเตอรอล ไข่ขาวได้โปรตีนวันละสอง สองลูก สองฟอง นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ สนับสนุน รับชมวิดีโอให้กันเป็นกำลังใจให้ อร่อยแค่นี้ก็เยี่ยม ไข่ต้มดีมีประโยชน์อร่อยอร่อย ซื้อมาจากตลาด ก่อนจะทำงาน อร่อยนะคะ เก็บก่อน เดี๋ยวมันไม่สวย แล้วเราก็มีนี่ ไข่ต้ม สองฟองทุกวัน นะคะ ไข่ต้มดีมีประโยชน์ ไข่ต้ม สองฟองทุกวัน นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ สนับสนุน รับชมวิดีโอให้กันเป็นกำลังใจ